ยักษ์ใหญ่กุมพัน มันก็มาคอยแนม จอบดูพระนางนอง จ้าเอ๋
ว้ายคือมียักษ์ในสวนดอกไม้ของเสด็จพี่
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
อย่ามาบูลีน้องเด้อน้องบ่แม่นสาวแหล่ได้นี่น้องนี่มีนามว่าสุมนทาเป็นคณิษฐาของเสด็จพีพญากุศลาชอยู่เมืองเป่งจานนี่ละ
นางสุมนทาวตีอ้ายนี่ตามหาเจ้ามาโดดแล้ว ไปนับอ้ายซะอ้ายนี่ได้จองตั๋วรถไฟไว้ท่าเจ้าแล้ว มา เอามาน้องมา มาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไปถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง
จังใดก็บ่ไปดอกอ้าย
จังสันอ้ายสิใส่ของ โอมเฮียง
ดวงดอกไม้นี่นะดวงมาลานี่เอ้ยยามเมื่อลมพัดเชยมันช่างหอมในสวงว่าละเด็ด เอาดวงมาลามาเสพเราสองผทันกลุ่มเท่ามันจะเป็นของใครมันจะเป็นของกลับมาเป็นจาน ผู้พันยักษ์ละพานกพลาจะไปแสนนานไม่รู้เป็นอย่างไร
จากเก้ากำโอคณะ
เฮ้ยตัวยังอ่ะ ตัวยังอ่ะ
มันกัดเจ้าระว่างแขมดานดอยดงคอย มันก็มองเห็นเท้าสิใจเดินดวง เอาป้าไม่มาไกลดานสวง โตผู้ขามีหน้าวังง่วงสู้
เฮ้ย
ง่วงสู้
เฮ้ย
ง่วงสวง
เฮ้ย
ถึกแล้วผู้เจ้าเป็นไผสิไปใส่
เฮาสิไปตามอ้ายอยู่เมืองม่านอโนล่ะ
เขาไม่ให้ไป
จังไหนเฮาก็สิไป
เขาไม่ให้ไปแน่นอนเกี่ยวมันนี่บาดกันนะ
เฮ้ยจุดเสียงยังนะ
ซ้ำเสียงของห้องสีหกก็ว่าสามารถเฮ็ดอีหยังเฮาได้ดอก
ว่าซั่นบ่
แม่น
ยา
ยังบ่ตายบ่แม่นฮ่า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 โตผู้ค่ะมีหน้าวายักกันดานส่วนอาหารก็คือมนุษย์ที่ย่างผ่านมาแถวนี้ผู้ใดมามั่วเมาเลยจับกินบ่ให้จงใจประสงค์ว่าแล้วก็นั่งเล่นบ่จะข่าวกันนะ เออผู้ใดมาย่างตามผู้ขานี่
เฮานี่มีนามว่าสินใจ
เฮานี่มีนามว่าสังทอง สิไปไส
สิไปตามว่าอาอยู่เมืองม่านอโนราช
เขาบ่ให้ไป
จังไดเฮาก็สิไป
เขาบ่ให้ไปแน่นอน
ว่าจังซั่นบ่เดี๋ยวจัดให้
โอ้ย
เจ้าให้น้องข่อยเจ้าต้องเจอยายังบ่ตายอีกบ่
แม่น
ยา
โอ้ยยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วก็หลีทางสาเฮาบ่คิดสิขาไฟดอกหลีทางไปสาน้องสังทองเป็นหยังบ่บ่เป็นหยังดอกอ้ายเฮาไปเดินทางต่อ
ด้านต่อไปเป็นด้านทางชับพลัน พอประมาณใด
อ้าวมันน้อยมันไผไม่ได้ใช้คือประสงค์จริงแท้
เฮานี่มีน้ำสั่นสินใจเท้าเอกบ่เคยกลัวย้อนยานม่านหายสิ่งใดเฮานี่อยู่เขตใต้เมืองง่ายเป่งจานเฮาบ่กลัวเก่งสังซ้ำสั่งสิมาตอนจงหลีกทางให้เฮาสา
เฮาบ่หลีเจ้ามีลิขิตอีหยัง
บ่ดีบ่เอาเนาะยิงมันจักบาทก่อนนะ พ่อแต่เท้าก้าวแล้วกงธนูยิงตอง เสียงตาวตองกุศโลลมเท้ามันก็กลัวเดเท้ามาไหวอ่อนยอม
กูกูกูขน่อยเห็นยักษ์เมื่อแล้วพาโตนางไปอยู่
ท่านมาสู่เห็นเททางใดให้บอกเราเฮาแม่ อยากอยู่แก่ไฟกำใดแท้ให้บอกมา นี่นา
ชื่อว่ากูมพันเท้านาวในอโนราชมันก็อุ้มแจมเจ้ากายข่อยได้แปดปี เพราะว่าการเรื่องนี้หอนเฮงเหลือวิสัยอาจขวาดผู้มีบ่อาจฮอนสิเลวได้ อย่าไปท้อขน่อยเอ้ยถ้างั้นมันยังหนาแสนยานยังมียักษ์ใหญ่ตอนตัดหนาสี่โตอย่าไปท้อขน่อยเอ้ย
สินใจเท้าจ่าสารส้มคืนเฮาสิไปแพ้มางม่านหายภายพัง จังใดเฮากับบ่ยานดอกซุมนั้นเฮาต้องไปตามเอาอากามาให้เสด็จพ่อให้จนได้
มามาเดี๋ยวขน่อยไปส่งก่อนเดี๋ยวขน่อยไปส่งถอดถอดจากขน่อยก่อน
มาเฮาสิถอดให้
เฮ้ยสามสามจัดการน้ำสูง แม่น้ำสามสามกาเก้าขึ้นนี่นะ
ด้านต่อไปเป็นด้านยักษ์ที่ตน
โหดร้าย
โตขนาดปีศาจ ผู้ยังไร้สีตนลิสีกา เฮาจะคอยร้องล้อมแดนดงรอบป่า หาวัวเนื้อในดาวด้านดง ฮ่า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  พวกเขาเด็กก็ยังเสียตนผู้ใดก็ตามผู้ใดก็ตามที่ที่ผ่านมาแถวนี้จับกินให้หมด
พอแล้วให้สิเฮ็ดอีหยังดี คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะบอกการสมุน หรือปลาตังโกปากซอยบ้าน ลาเต้ลาเต้
มาเข้าไปนั่งจิบกาแฟ ชาเขียวแก้วหนึ่งครับ
ลาเต้แก้วหนึ่ง
ชาเขียวชาเขียวแก้วหนึ่งครับ
มองเห็นสองซอไม้เดียระดาษเป็นฐานคุณเยอะ เห็นแต่ทางสังทองลองลองริมน้ำ เลี้ยวเห็นสวยรวยพูนผาสั้นส่องซอ ที่นั่นเป็นด้านดาวสางเถายาพี
หยุดเจ้าเป็นไผสิไปไหน
ผม
เฮานี่มีนามว่าสินไซเฮานี่มีนามว่าสังทอง
สิไปไหน
สิไปตามบ่อาอยู่เมืองมาดโนราช
ทำไมไป
เจ้าในเฮาก็สิไป
ทำไมไปแน่นอนจำเป็นหาเจ้าหาแล้ว
เอาไปใส่โจ๊ะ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 
มาบักน้อยเป็นไผไม่ใส่ขึ้นมาส่งแลนดีแท้ ถึงสิแลนดีปานใดก็บ่พ้นด่านเฮาหรอก
ว่าซั่นบ่
แม่น
ผู้ใส่เท้าทรงดาบอวยกดผู้ว่านาคเท้าสองสั่งโกงนี้ มันเกียกลัวตายจุ่มเป็นกองมันก็รับชีวิตเพื่อเตโชเท้า พน้องสุนทองไปเบิ่งมันตายอีหลีบ่ บ้านมันตายอีหลีตัวนี้บ่เฮาไปเดินทางต่อ
เพียงครึ่งเรื่องบ่อาจก้าวไปไกลย้อนเวลาเบิดหมอลำสินไซน้อยร้อยปีขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณค่ะ
ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หมอลำกกขาขาวก็หมดไป ที่เรียกว่าหมอลำกกขาขาวเพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นการลำที่ จะใส่ผ้าถุงคลอมเท้านะคะพอต่อมาก็มีหมอลำเพลินเข้ามาหมอลำกกขาขาวเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หมอลำกกขาขาวก็หมดไป เพราะว่าไม่มีใครลำแล้วหมอลำกกขาขาวก็จะลำเรื่องสินไซ ซึ่งการลำสินไซจะต่างจากทำนองขอนแก่นตรงที่การลำสินไซจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบัดนี้จากก้าวกำยักษ์ใหญ่กุมพันก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะมีซึ่ง กกขาขาวเป็นการใส่กางเกงขาสั้นแล้วจะเห็นขายาวๆที่เป็นขาขาวๆก็เลยเรียกหมอลำกกขาขาวนะคะซึ่งหมอลำกกขาขาวนี้เราเพิ่งมาฟื้นฟูเมื่อปีปีนี้เองเพราะว่าเหตุที่มาฟื้นฟูเพราะว่าตัวครูเองเมื่อก่อนอยู่ในโรงเรียนก็ทำหมอลำสินไซน้อยร้อยปี คราวนี้พอออกมาครูก็เลยว่า เออ พอเห็นเด็กเดินไปเดินมาอยู่แถวแถวบ้าน อาจจะเป็นเด็กที่นอกระบบเด็กที่กลุ่มเปราะบาง ครูก็จะเก็บมาเออถ้างั้นมาเล่นกิจกรรมนี้ ครูก็เลยเอา เด็กพวกนั้นมาฝึกซ้อมเมื่อเมื่อต้นปีนี้นะคะ แล้วก็ได้หมอลำกกขาขาวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอชมนะคะว่า หมอลำกกขาขาวจะเป็นยังไง แสดงต่อพวกเราโชคดีมากนะคะ พวกท่านโชคดีที่สุดที่มาได้ฟังหมอลำอ่าพร้อมหรือยังครับ อ่า ก็จะเขาก็จะมีจริตนิดนึงเพราะว่าเขากำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะก็จะไม่ใสเท่าไหร่ก็จะ อ่ามาลูกมา มา มา